ก็สวัสดีกับลูกศิษย์ที่อยู่ในเพจนะครับพลิกชีวิตพิชิตข้อสอบราชการนะครับแล้วก็ในกลุ่มของ ติวภาคกกพติวภาคกท้องถิ่นแล้วก็ติวสอบสายอำนวยการบริหารท้องถิ่นนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ แล้วสำหรับ แคมเปญ ยี่สิบเอ็ด วัน พิชิตข้อสอบกฎหมาย ในการสอบราชการนะครับที่จะสอบกันแบบกระชั้นชิดเลยนั่นก็คือในการสอบ เอ่อของกพนั่นเองซึ่งมีกฎหมาย เข้ามาเป็นข้อสอบในปีแรกในปีนี้นะสำหรับลูกศิษย์ที่อยู่ในคอร์ส ติวฟรี ยี่สิบเอ็ด วันนี้นะครับก็สามารถไปดูได้ทางเพจเอ่อไปดูได้ทาง เอ่อ YouTube นะครับในช่อง YouTube ไปย้อนหลังดูได้ติวเตอร์ได้ลงคลิปไว้ให้ทั้งหมดแล้วแล้วก็ได้ลงลิงก์ในการโหลดเอกสารบรรยายสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวถ้าบรรยายเสร็จติวเตอร์ก็จะเอาลงใน YouTube เหมือนเดิมนะครับใครที่เข้ามาดูไม่ทันก็สามารถเข้าไปดูใน YouTube ได้นะ เป็นยังไงบ้างนะครับก็ได้ข่าวมาตอนนี้ก็คือโควิดเนี่ยเริ่มที่จะซาลงแล้วเริ่มที่จะดีขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในการสอบต่างๆไม่ว่าจะเป็นสอบกพที่มีการเลื่อนการสอบมา ก็จะหลังจากเดือนมิถุนายนนี้ก็จะมีการประกาศสอบ เป็นแน่แท้อย่างแน่นอนนะครับแล้วในส่วนของท้องถิ่นเองนะครับก็มีการเรียกบัญชีตอนนี้เรียกบัญชีไปในบัญชีที่ห้าแล้วนะแล้วก็คาดว่าจะมีการสอบ ใน ในไม่ช้านี้นะครับในอีกประมาณ สองถึงสาม เดือนนี้แหละจะมีการสอบในรอบต่อไปก็ขอให้ทุกคนเตรียมตัว กันด้วยนะและในเดือนหน้านะครับก็จะมีการเปิดสอบโอ้โหเปิดสอบเยอะมาก เปิดสอบสายบริหารอำนวยการท้องถิ่นโอ้โหรอมานานมากนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆนะครับลูกศิษย์ที่อยู่ในเอ่อเป็นเจ้าพนักงานพัสดุนะก็เตรียมตัวสอบมาตรฐานวิชาชีพพัสดุเราก็จะได้เงินเพิ่มมาอีกนะครับวันนี้นะติวเตอร์ก็จะมา บรรยายนะครับเกี่ยวกับ กฎหมายตัวสุดท้ายนะครับที่ใช้สอบนั่นก็คือเป็นเรื่องของความผิดต่อหน้าที่ราชการ ความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการนี้นะครับเป็นความผิดที่กพเอามาออกข้อสอบเป็นความผิดที่อยู่ในนี่ครับ ประมวลกฎหมายอาญาประมวลกฎหมายอาญานะครับมีมันจะอยู่ในประมวลกฎหมายอาญาภาคสองว่าด้วยความผิดต่อหน้าที่ราชการมีทั้งหมด ยี่สิบ มาตรานะครับก็จะเริ่มจากมาตราที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ไปจนถึง หนึ่งร้อยหกสิบหก นะครับ ยี่สิบ มาตรา ยี่สิบ ฐานความผิดนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลุยสรุปกันไปเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปหน้าจอเสียงชัดเจนดีนะ โอเค เดี๋ยวเราไปหน้าจอกันเลยนะครับ ความผิดนะต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการนะครับ คือคอนเซปต์ของมันก็คือว่าเราเป็นข้าราชการนะ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าอะไรคือความผิดของข้าราชการ อะไรที่ทำแล้วถือว่ามีความผิดนะครับ เพราะฉะนั้นความผิดของทางเอ่อของหน้าที่ราชการก็คือคล้ายๆกับเป็นความผิดของข้าราชการนั่นแหละนะ มันจะเป็นความผิดของอาญา ในเรื่องของอาญาเลยนะ ในเรื่องของอาญา เพราะฉะนั้นติวเตอร์อยากจะนำลูกศิษย์ทุกๆคน ให้มารู้จักกับคำศัพท์เหล่านี้ก่อน เพื่อที่เราจะเข้าไปศึกษาในรายละเอียดของมันนะครับ คำศัพท์เหล่านี้นะก็จะมีเช่นนะครับ ข้าราชการคืออะไร นะ เจ้าพนักงานคืออะไร เจ้าพนักงาน วี เอส กับเจ้าพนักงาน ที่มีหน้าที่นะ แล้วก็โดยมิชอบกับโดยทุจริต นะ เราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนเราถึงจะไปเรียนรู้เรื่องแล้วก็อ่าน กฎหมายรู้เรื่องนะครับ มาเริ่มกันเลยนะ ข้าราชการ ข้าราชการ ข้าราชการในที่นี้นะครับ ก็คือคนที่ ข้าราชการก็คือคนที่สอบได้อะ อืม สอบได้ สอบผ่านทุกอย่างเลยนะครับ ก็คือเป็นทุกๆคนเลย หมายถึงว่าคนที่สอบได้ทุกคนคือข้าราชการทุกคนทุกตำแหน่ง นี่ครับ ที่ที่อะไรครับ ที่ทำงานในภาครัฐ ที่ทำงาน ในภาครัฐ นี่ครับ เนี่ยก็คือหมายถึงเป็นข้าราชการทั้งหมดนะ ที่จริงภาษากฎหมายก็คือบอกว่าจะต้องได้รับเงินเดือนจาก จากงบประมาณแผ่นดินอะไรอย่างเงี้ย ในหมวดเงินเดือนเนี่ยเขาจะว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะนั้นเอาเอาเข้าใจกันง่ายๆ คือข้าราชการก็คือคนที่สอบได้นั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นสนามสอบต่างๆ สอบในลักษณะที่สอบเป็นข้าราชการทุกคนทุกตำแหน่งที่ทำงานในภาครัฐ ถือเป็นข้าราชการทั้งหมดนะครับ ทีนี้ ข้าราชการทั้งหมดเหล่านี้นะครับ มันจะมีกฎหมาย ที่เป็นคู่มือในการทำงานของข้าราชการนะ มันก็จะมีกฎหมายอย่างนี้ อันนี้เป็นข้าราชการใช่ไหมครับ นี่ เขาก็จะใช้กฎหมาย เนี่ยเป็นคู่มือในการทำงาน ไอ้กฎหมายต่างๆเหล่านี้นะครับมันในกฎหมายมันจะเรียกว่า เป็นการให้อำนาจแก่ข้าราชการ ในการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆเฉพาะตามกฎหมาย โดยเราเข้าใจกันง่ายๆก็คือว่า ข้าราชการเนี่ย ที่ กฎหมาย ให้อำนาจไว้ ในแต่ละกฎหมาย เราจะเรียกคนที่กฎหมายให้อำนาจ ในแต่ละกฎหมายให้ทำอะไรอย่างเงี้ยเราจะเรียกเขาว่าเจ้าพนักงาน นี่ครับ เจ้าพนักงานตามกฎหมายนั่นนี่นะส่วนใหญ่เลยมันจะมีมันจะใช้คำว่าอย่างนี้นะครับเนี่ย ใช้คำว่าเป็น เจ้า พนักงาน ตามจุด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 นี่ก็คือตามกฎหมายอะไร อ่าเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมาย ปราบปรามเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายจัดเก็บภาษีเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายจุดจุดจุดแล้วแต่กฎหมายฉบับต่างๆจะให้อำนาจของข้าราชการคนนั้นนะครับอันนี้เข้าใจกันง่ายๆนะ ทีนี้นะครับ กฎหมายเนี่ยเขาจะให้อำนาจแก่ข้าราชการคนนั้นหรือใครก็ตามเนี่ยกฎหมายจะคำนึงถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือกฎหมายเหล่านั้นใช้อยู่ในกระทรวงทบวงกรมใด ใช้อยู่ในกระทรวง ทบวงกรมใดนะครับและเขาจะคำนึงถึงตำแหน่ง ตำแหน่งของ ข้าราชการ นั้น เช่นเป็นเจ้าพนักงานการเงินและบัญชี ก็อาจจะเป็นเจ้าพนักงานในการเก็บภาษี ตามกฎหมายว่าด้วยการเก็บภาษีอะไรประมาณนี้นะครับหรือจะคำนึงถึงวุฒิ การศึกษาของข้าราชการคนนั้น หรือคำนึงถึงที่ได้รับ มอบหมาย หรือมีคำสั่ง อ่าหรือมีคำสั่งให้ข้าราชการคนนั้นทำปฏิบัติอะไรนะครับหรือดูว่าข้าราชการคนนั้นมีความ เชี่ยวชาญ หรือมีความสามารถ ถนัดด้านใดอย่างเงี้ยก็สามารถแต่งตั้งให้เป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายนั้นได้ นะครับ ทีนี้มันก็จะมีอีกคำหนึ่งอันนี้เราเข้าใจแล้วนะข้าราชการคือใครเจ้าพนักงานคือใคร ต่อไปมันจะมีอีกคำหนึ่งก็คือเจ้าพนักงานที่มีหน้าที่ นะครับเจ้าพนักงานที่มีหน้าที่เนี่ย ความหมายของมันก็คือจะเป็นอย่างนี้นะครับลูกศิษย์ ก็คือว่าในกฎหมายเนี่ยต่างๆคำว่ามีหน้าที่เนี่ยก็คือหน้าที่เฉพาะ หน้าที่เฉพาะ ที่กำหนดไว้ในกฎหมาย กมจุดนี่คือกฎหมายนะที่กำหนดไว้ในจุดในกฎหมายนะครับเช่น เดี๋ยวติวเตอร์จะยกตัวอย่างให้ดูเช่น ใน ในกฎหมายหนึ่งนะครับเขาก็มีหลายหน้าที่ ในกฎหมายนั้นๆมีหลาย หน้าที่ มันมีหลายมันมีหลายหน้าที่เช่นนะ ในกฎหมายจัดซื้อจัดจ้าง จัดซื้อจัดจ้าง มันก็จะมีหน้าที่หนึ่งก็คือมีหน้าที่จัดซื้อ มีหน้าที่ควบคุมพัสดุ มีหน้าที่จำหน่ายพัสดุ อ่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ในแต่ละหน้าที่เหล่านี้นะ ติวเตอร์ยกตัวอย่างหรือว่าเป็นหน้าที่อื่นๆ อ่า วาดภาพให้เห็นชัดเจนนะหน้าที่ที่หนึ่งหน้าที่ที่สองหน้าที่ที่สามและหน้าที่ที่สี่ นะครับ เจ้าพนักงานมีหน้าที่ก็คือเฉพาะเจาะจงไปสมมุติในหนึ่งกฎหมายในในกฎหมายการจัดซื้อจัดจ้างหนึ่งหน่วยงานเนี่ยก็อาจจะมีเจ้าพนักงานหลายคน เจ้าพนักงานในนี้อาจจะเป็นเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่พัสดุก็ได้ชื่อมันเป็นอย่างนั้นนะครับมีหลายคนแต่ คนที่มีหน้าที่ในการจัดซื้อจัดจ้างก็กำหนดให้นายกอไก่ทำ หรือคนที่มีหน้าที่ในการควบคุมพัสดุก็กำหนดให้นายขอไข่เป็นคนทำนะเพราะฉะนั้น ทุกคนเจ้าพนักงานทุกคนเนี่ย กับเจ้าพนักงานที่มีหน้าที่ไม่เหมือนกัน นะเราต้องแยกตรงนี้ให้ได้นะครับเพราะนั้น ในหนึ่งกฎหมายเนี่ย ทุกคนอาจเป็นเจ้าพนักงานได้ แต่จะมีหน้าที่ต่างกันก็ได้ อาจจะมีหน้าที่หนึ่ง สองก็ได้หรือหนึ่งคนอาจจะมีหน้าที่ทั้งหมดเลยก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยแล้วแต่ จะเลือกแล้วแต่จะได้รับคำสั่งก็ดูเนี้ยตามความสามารถความเชี่ยวชาญอะไรพวกนี้นะครับเพราะนั้นเราแยกออกแล้วนะข้าราชการคือใครเจ้าพนักงานคือใครนะครับและเจ้าพนักงานมีหน้าที่คือใครสามคำนี้มันจะมีความหมายที่แตกต่างกันนะครับเพราะว่าคำว่าเจ้าพนักงานเนี่ยมันจะกว้างกว่า กว้างกว่าคนที่เรียกว่าเป็นเจ้าพนักงานที่มีหน้าที่ นะครับมันจะกว้างกว่า นะถึงแม้กฎหมายนั้นมันจะลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ถึงถ้าทำความผิดถึงแม้กฎหมายนั้นไม่มีหน้าที่แต่ถ้ากฎหมายกำหนดว่าเป็นเจ้าพนักงานเฉยๆเนี่ยเขาก็มีความผิดได้ นะครับ เพราะฉะนั้นใช้สองคำนี้แยกให้ออกนะครับ เดี๋ยวมันจะมีข้อสอบเนี่ยมันจะถามนะ โอเคต่อไปคำต่อไป คำว่าโดยมิชอบกับโดยทุจริต โดยมิชอบคืออะไร หนึ่งนะครับ โดยมิชอบ เอาพูดง่ายๆกันเลยก็คือ คือทำไม่ถูกกฎหมายอะครับ ทำไม่ถูกกฎหมาย หรือระเบียบนั่นเอง ทำไม่ถูกกฎหมายหรือทำไม่ถูกระเบียบ หรือ ทำขัดแย้ง โอ้เขียนไม่สวยอีกแล้ว รีบเขียนไปหน่อย หรือ ทำขัดแย้ง กับ กฎหมาย หรือระเบียบ นี่ครับ นะฮะอันนี้คือโดยมิชอบ นะครับโดยมิชอบ แต่ถ้าเป็นโดยทุจริต โดยทุจริต นะครับ เอ่อเขาเรียกว่าโดยทุจริตเนี้ยจะต้องหนึ่งครับ ต้องเป็นโดยมิชอบก็คือทำผิดกฎหมาย และ ไม่พอนะครับหนึ่งทำผิดกฎหมายอย่างเดียวไม่พอและจะต้อง ทำไปเพื่อ เพื่อให้ได้ ผลประโยชน์ อย่างใดอย่างหนึ่ง อ่าเพื่อให้ได้ผลประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งภาษากฎหมายนะเขาจะเรียกว่า แสวงหา ผลประโยชน์ เพิ่ม เติม ทั้ง ต่อ ตนเอง และ ผู้อื่น นี่ครับ อันนี้คือความหมายของคำว่า โดยทุจริตเพราะฉะนั้นภาษากฎหมายเนี่ยเขาจะเรียกว่าโดยทุจริตเขาเรียกว่าเป็นเจตนาพิเศษครับ คำว่าเจตนาพิเศษก็คือเป็นการแสวงหาผลประโยชน์หรือเพื่อให้ได้ซึ่งมาซึ่งผลประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่ง เนาะนอกจากจะทำผิดกฎหมายแล้วนะ ทำผิดกฎหมายเพื่อให้ได้ผลประโยชน์มาอย่างใดอย่างหนึ่งโอเค เราก็เข้าใจสามคำนี้แล้วนะครับ ข้าราชการเจ้าพนักงานเจ้าพนักงานที่มีหน้าที่ นะแล้วก็ โดยมิชอบแล้วก็โดยทุจริต เพราะฉะนั้นในหัวข้อเรื่องของการเปรียบเทียบความผิดต่อตำแหน่งราชการนี้นะครับ ตามกฎหมายตามระเบียบข้อสอบที่เขาจะออกเนี่ยเขาออกมาตราที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจนถึงมาตราที่หนึ่งร้อยหกสิบหกซึ่งอยู่ในประมวลกฎหมายอาญา นะครับ ติวเตอร์นับให้แล้วมีทั้งหมดยี่สิบมาตรายี่สิบมาตรานี้เขาเรียกว่าเป็นความผิดที่เป็นอาญาของทางราชการโทษโทษทางอาญามีสองอย่าง นะครับ ไม่ใช่สิไม่ใช่ว่าโทษทางอาญามีสองอย่างโทษทางอาญาเนี่ยมันมันรับได้สองรูปแบบ ก็คืออันที่หนึ่งนะครับโทษปรับ สองมีโทษจำคุกด้วยนะครับ ถ้าเป็นเกี่ยวกับกฎหมายแพ่งเนี่ยมันจะส่วนใหญ่มันจะปรับอย่างเดียวเป็นเรื่องของเงินอย่างเดียวแต่ถ้าเป็นเรื่องของอาญาด้วยมันจะมีเรื่องของการจำคุกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นถือว่าคุณเป็นข้าราชการคุณต้อง ยังไงครับ ต้องปฏิบัติตัวให้ดีกว่าคนปกติ หรือว่าที่ไม่ใช่ข้าราชการนะครับเพราะว่ามันมีผลกระทบต่อประชาชน นะเพราะนั้น มีทั้งโทษทั้งทางปรับและจำคุกหรือปรับหรือจำคุก นะแต่ในการสอบเนี่ยเราไม่ต้องไปจำหรอกว่าโทษปรับหรือจำคุกกี่เดือนปรับเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยติวเตอร์คิดว่ากพคงไม่ออกขนาดนั้น ลักษณะของการออกข้อสอบกฎหมายที่คนที่ไม่ได้เรียนกฎหมายโดยตรงเนี่ยเขาจะออกอย่างนี้ก็คือว่าเขาก็จะยก ยกคำสำคัญของมันขึ้นมาในแต่ละมาตรา หรือยกตัวอย่างเคสกรณีศึกษาขึ้นมา แล้วก็ถามว่าผิดกฎหมายอะไร มาตราอะไรผิดฐานอะไร ผิดหรือไม่ผิด แค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นลูกศิษย์ไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องไปท่องทุกตัวอักษร เพียงแต่เราจำจำชื่อกฎหมายให้ได้ ซึ่งติวเตอร์ได้สรุปมาให้หมดแล้วนะครับจำชื่อกฎหมายจำ concept มัน แล้วก็จำตัวอย่างที่ติวเตอร์จะยกให้ต่อไปนี้ แล้วก็จำ keyword ของมันแค่นั้นเอง จบ ติวเตอร์คิดว่าคงไม่เกินสิบข้อเออ นะ คงไม่เกินสิบข้อ อ่ะ เรามาดูกันเลย ติวเตอร์ได้แยกอย่างนี้นะครับ แยกกรณีอย่างนี้ก็คือว่า แยกกรณีเป็นโดยมิชอบ ซึ่งเป็นการผิดกฎหมายเฉยๆ กับโดยทุจริต ก็คือเป็นการผิดกฎหมายและมีเขาเรียกว่าแสวงหาผลประโยชน์ตอบแทน นะครับ โดยที่แยกออกมาอย่างนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่า โดยมิชอบเนี่ยโทษมันจะน้อยกว่าโดยทุจริต อ่า มันจะแยกออกมาเป็น ตามลักษณะของการรับโทษ นะครับ ติวเตอร์เห็นเป็นอย่างนั้นนะ มันจะแยกอย่างนี้เราจะจำได้ง่ายกว่านะครับ ทีนี้ทั้งโดยมิชอบกับโดยทุจริตเนี่ย มันก็จะแบ่งเป็น สองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือเป็นส่วนของเจ้าพนักงานเฉยๆ คือมันจะ เป็นข้าราชการที่กฎหมายมอบอำนาจ และอันที่สองก็คือเป็นเจ้าพนักงานที่มีหน้าที่ ก็คือเป็น เป็นข้าราชการเป็นเจ้าพนักงานที่มีอำนาจเฉพาะในเรื่องนั้นๆ ตามที่กฎหมายกำหนด ซึ่งอาจในหนึ่งกฎหมายอาจจะมีหลายเรื่องก็ได้ เพราะนั้น มันจะแคบกว่าคำว่าเจ้าพนักงาน นะครับ เพราะนั้นถามว่าถ้าเป็นเจ้าพนักงานที่ไม่มีหน้าที่แล้วไปทำความผิดในช่องทางขวามือเนี่ยถามว่าเขาต้องรับโทษหรือไม่ คำตอบคือไม่ต้องรับโทษ ข้อสอบนะครับ มันจะหลอกเราแบบนี้แหละ มันจะถามว่านายกนี่นะ เอาสมมติว่าจะต้องมีการปฏิบัติในการจัดเก็บภาษี เออ จะต้องมีการปฏิบัติในการจัดเก็บภาษี แต่นายกเนี่ยไม่ใช่เจ้าพนักงาน ไม่ใช่เจ้าพนักงานในการมีหน้าที่ในการจัดเก็บภาษี ถึงแม้นายกจะทำทุจริต หรือทำผิดกฎหมายโดยมิชอบอะไรก็ตามเนี่ย มันก็ไม่ได้เข้า ในเรื่องของ ความผิด ที่ตามมาตราที่ เป็นส่วนของเฉพาะที่เจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่เออเจ้าพนักงานที่มีหน้าที่โดยเฉพาะนั้น นะถามว่าเขาก็เลยไม่ผิดไง ลูกศิษย์ เขาแต่เขาก็อาจจะไปผิดอันอื่นก็ได้ นะครับ ยกตัวอย่างอีกอีกครั้งหนึ่งนะอีกครั้งหนึ่งยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของการละเว้นภาษีอย่างเงี้ยนะครับนายกเนี่ยไม่ใช่เจ้าพนักงานในการจัดเก็บรายได้ก็คือเจ้าพนักงานที่มีหน้าที่ในการจัดเก็บภาษีถามว่าถ้านายกไม่จัดเก็บภาษีแล้ว นายก จะผิดตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสี่หรือไม่คำตอบคือไม่ผิดตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เพราะนายกไม่ไม่ใช่เจ้าพนักงานที่มีหน้าที่ แต่นายกเป็นเจ้าพนักงาน อื่นๆก็คือเจ้าพนักงานที่ไม่ได้มีหน้าที่เก็บภาษีแต่อาจจะมีเรื่องของการเก็บเงินน่ะ อ่าแล้วไปเก็บภาษีหรือไม่อะไรยังไงอย่างเงี้ย ก็อาจจะผิดที่มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ติวเตอร์พยายามจะจะอธิบายแบบนี้นะครับ